สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้คนลัคนากุมภ์นะคะ ช่องนี้แม่หมอเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาอนุโลมให้ดูแบบราศีได้เลยนะคะ ถ้าดูแบบราศีแล้วไม่ตรง ท่านสามารถดูคลิปคำทำนายอื่นๆที่ใกล้เคียงกับชีวิตของท่านได้เลยนะคะ สำหรับคนลัคนากุมภ์นะคะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราไปเปิดไพ่ทำนายดวงกันเลยนะคะ คนลัคนากุมภ์นะคะ แม่หมอก็เปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ แม่หมอเปิดไพ่ของคุณหลายสำรับ มี The Magician ขึ้นมาตลอดนะคะ ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าคนลัคนากุมนั้นนะคะ ในช่วงนี้ดาวพฤหัสทับลัคนานะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ สำหรับตัวแทนของไพ่ The Magician แล้วมันหมายถึงตัวแทนของ หมอดู หรือว่านักทำนายโชคชะตาราศีนั่นเองนะคะ บางคนบางท่านช่วงนี้อาจจะเป็นหมอดูนะคะ ไปเรียนรู้หรือว่ามีพรสวรรค์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ สามารถเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วช่วงนี้นะคะ มีความฉลาดเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ มีความคิด ริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่นะคะ มีไอเดียไม่เหมือนใคร แล้วก็ได้รับการยอมรับด้วยดีนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงนะคะ เรียกว่า อ่าเป็นคนที่หยิบจับทำอาชีพอะไรทำอะไรก็จะโดดเด่นนะคะ มันเหมือนกับเป็นช่วงที่ฟ้าเปิดให้กับคนลัคนาราศีกุมนะ นะคะ เป็นคนที่มีความเจ้าเล่ห์เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีนะสำหรับไพ่ The Magician นะคะ คือเดือนนี้ไพ่ประจำตัวคุณเด่นมาก คนลัคนากุมนะคะ จริงๆ ถ้าตามตำนานแล้วนะคะ ไพ่ The Magician เนี่ยก็คือเทพเจ้าแอร์เมสนั่นเองนะคะ เป็นลูกชายแท้ๆของเทพเจ้าซุสแล้วก็เป็นน้องชายของเทพเจ้าอพอลโลนะคะ ตามตามตำนานนะคะ เป็นเทพแห่งการสื่อสาร การเดินทาง การค้าขาย การตลาดนะคะ คนลัคนากุมในช่วงนี้ฝีปากเป็นเลิศนะคะ เรื่องของความเจ้าชู้ก็เป็นเลิศเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้สำหรับคนลัคนากุม เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเรียกว่า พูดเก่ง ออดอ้อนเอาใจเก่งนะคะ แล้วก็ เรียกว่าถ้าไปจีบใครในช่วงนี้ ก็เรียกว่าจีบติดเกือบทุกคนนะคะ ถ้าเป็นคนลัคนากุมในช่วงนี้นะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวโดดเด่นมาก พรีเซนต์ตัวเองเก่งค่ะในช่วงนี้นะคะ การเจรจาเก่ง แต่ว่าการกระทำอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ ในช่วงเดือนนี้แม่หมอก็เลยมองว่า คนลัคนากุมนะคะ การงานนั้นโดดเด่นนะคะ เพราะว่าการงานของคุณที่ผ่านมา คุณเจ็บมาเยอะ เจอกับประสบการณ์หนักๆที่ผ่านมาเยอะนะคะ ทำให้คุณมีประสบการณ์ในเรื่องของการงานนะคะ เจ็บแค่ไหนก็พร้อมจะลุยไม่ย่อท้อแหละในเรื่องของการงานนะคะ บางคนบางท่านก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานบางอย่างที่คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ บางคนบางท่านก็อาจจะมีการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะ ในช่วงนี้ บางคนอาจจะเดินทางไปพักผ่อนตากอากาศ ริมน้ำริมทะเลนะคะ สักพักหนึ่งในช่วงนี้นะคะ บางคนก็จะมีเรื่องเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันนะคะ ในเดือนนี้แม่หมอมองว่าการงานของคุณจะมีเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะนะคะ เพราะว่าไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่การงานเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการเดือนนี้แม่หมอบอกเลย ที่ผ่านมาบางคนได้รับตำแหน่งใหญ่โตเลยนะ ที่ผ่านมาคนกุมน่ะนะคะ เพราะว่าไพ่อดีตเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ได้รับตำแหน่งใหญ่โต ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นยังไงเดือนมีนาคม ปัจจุบันนี้ก็จะได้รับภาระหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ งานจะเข้ามาบูมๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เรียกว่าตั้งรับกันให้ทันนะคะ สถานการณ์บางอย่างก็จะพุ่งเข้าหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนเหมือนกัน ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ คนที่ทำธุรกิจหรือว่ากิจการส่วนตัวในช่วงนี้ การงานก็ก็จะพุ่งเข้ามาหาเยอะขึ้นนะคะ ได้รับผิดชอบงานมากขึ้นนะคะ แต่ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการทะเลาะขัดแย้ง การเอาชนะค้าคานใครบางคนนะคะ ในเดือนนี้ต่อให้คุณแพ้หรือคุณชนะจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ ดังนั้นหลีกเลี่ยงการทะเลาะขัดแย้งให้ดีสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ โดยเฉพาะในตำแหน่งของไพ่ดาบที่ขึ้นในตำแหน่งที่แปด ซึ่งหมายถึงเพื่อนของคุณนะคะ เพื่อนของคุณสังคมของคุณสิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณ อย่าไปทะเลาะหาเรื่องนะคะ บางทีเราก็จะไปดันทุรังด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่กลายเป็นว่าถึงแม้คุณจะชนะเขา มันก็ไม่ได้เกิดผลประโยชน์อะไรกับคุณเลย กลับเป็นผลเสียด้วยซ้ำนะ สำหรับคนลัคนากุมในช่วงนี้ เขาจะพูดจาอวดโอ้อะไรก็ตาม ไม่ต้องไปขัดเขาหรอกนะคะ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะคะ ให้เขาพูดไปนะคะ เพราะว่าตามหน้าไพ่แล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์ให้กับคุณ แล้วก็ไม่ส่งเสริมคุณด้วยนะ เรื่องของการทะเลาะขัดแย้งเนี่ย ไพ่อัศวินถือดาบก็ขึ้นในตำแหน่งที่เจ็ด ให้ระวังศัตรูด้วยไง ศัตรูเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งเรื่องของคำพูดที่จะขวานผ่าซากนะคะ สำหรับคนลัคนากุมนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน เมื่อการงานมันมาเรื่อยๆ การเงินก็ต้องมีมาเรื่อยๆอยู่แล้ว โฟไม่ขาดอยู่แล้วเรื่องของการเงินนะคะ ดาวการเงินดาวกระดุมพระทับลัคนาเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นทั้งดาวกระดุมพระดาวลาภะเนี่ยนะคะ โชคลาภก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ สำหรับคนลัคนากุม ตัวคุณเองนี่แหละคือบ่อเกิดของโชคลาภต่างๆนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยระวังเรื่องของการเงินจะมีคนมาพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินคุณเยอะ อาจจะเป็นพี่น้องฝ่ายคุณแม่หรือเปล่านะคะ มาขอหยิบยืมเงิน มาขอกู้เงิน มาขอพึ่งพาอาศัยในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าบริหารจัดการดีๆนะคะ ก็ให้ได้แต่ว่าอย่าให้จนตัวเองเรียกว่ามีปัญหาก็แล้วกัน ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะ แม่หมอก็มองว่ายังดีอยู่นะเรื่องของการเงินถึงแม้ไพ่อนาคตจะขึ้นแบบนี้ แต่ว่าไพ่ประจำตัวคุณเข้มแข็ง แล้วไพ่ตำแหน่งที่สามก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาเรื่อยๆ ไพ่การงานขึ้นไพ่สรุป เป็นไพ่แปดไม้เท้า การขยับขยายสาขา เมื่องานมันเติบโต การเงินมันก็ต้องโฟไปด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรื่องของการเงินก็ยังมีคนมาคอยพึ่งพาอาศัยเหมือนกันนะคะ แต่ในบางอย่างเนี่ยแม่หมอต้องให้คุณระมัดระวังด้วยเหมือนกัน เพราะว่า เรื่องของการเงินถ้าใครที่นำเงินไปลงทุนอะไรมากๆในช่วงนี้ก็ต้องเรียกว่าดูสถานการณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ มันมีดาวศุกร์อยู่ในภพวินาศนะ ให้ระวังเรื่องของการล้มละลายทางด้านการเงินเหมือนเหมือนกันนะคะ เรียกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินเหมือนกันในช่วงนี้ถึงจะมีก็เหอะ แต่เราก็อย่าไปทุ่มหมดหน้าตักในช่วงนี้นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ไพ่ออกมาแบบนี้แม่หมอก็ต้องเตือนคุณไว้ก่อนนะสำหรับคนลัคนากุมนะคะ แต่ยังไงพฤหัสก็ยังอยู่ในภพตนุลักษ์ของคุณกุมลัคนาอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสมีโชคลาภที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นคนโสด ทั้งท่านหญิงท่านชายลัคนากุมนะคะ ไปจีบใครในช่วงนี้มีโอกาสติดค่ะ เพราะว่าไพ่ของคุณมันขึ้นดีมาก ไพ่ประจำตัวน่ะนะคะ ดูเป็นคนเฉลียวฉลาดทันคน มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวออกเจ้าชู้ด้วยซ้ำ แต่ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าจะจีบติดทุกคนนะ ในช่วงนี้ถ้าคนโสดอ่ะ อาจจะต้องไปตามตื้อตามจีบใครบางคนนะ เพราะว่าเหมือนคุณไปตกหลุมรักใครบางคนแบบไม่คาดฝันอะนะคะ มีไพ่ The Lovers เข้ามาในตำแหน่งที่เก้านะคะ อยากอยู่ใกล้ชิด อยากอยู่ใกล้คนคนนั้นมากนะคะ แล้วก็ไพ่ The Lover เนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียกว่าความปรารถนาที่แรงกล้าของมนุษย์นะคะ มันเป็น Major Arcana ใบใหญ่ขึ้นในตำแหน่งจิตใจของคุณ แม่หมอก็เลยมองว่านะคะ คุณอาจจะไปรักไปชอบใครแบบไม่คาดฝันในช่วงนี้นะคะ แต่เจ้าตัวเขาเป็นยังไงล่ะ เจ้าตัวเขาไม่ไว้ใจคุณ เหมือนกับว่า ชีวิตหรือว่าเหตุการณ์เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของเขาที่ผ่านมา มันผ่านเหตุการณ์ที่เจ็บๆมาเยอะนะคะ เขาก็เลยไม่ค่อยจะ เชื่อมั่นในตัวคุณเท่าไหร่ ไม่ไว้ใจตัวคุณเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะต้องใช้ลูกตื้อในการจีบคนคนหนึ่ง เยอะนะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ แต่มีโอกาสที่คุณจะ ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สูง เพราะว่าคุณมีดาวพฤหัสทับลัคนานะคะ เรียกว่าคนโสดถ้าไปรักไปชอบใครตอนนี้ก็ต้องตื้ออย่างเดียวนะคะ แสดงให้เขาเห็นถึงความจริงใจ ความปลอดภัยในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ ถึงจะได้ใจเขามานะ ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เรียกว่า ไม่น่าจะจีบได้อะนะคะ แสดงให้เขาเห็นถึงเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณเองนี่ก็เจ้าเล่ห์พอสมควรนะคะ เจ้าเล่ห์มากๆเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้มันจะดีกับคนโสดนะ แต่ถ้าเป็นคนมีคู่หรือว่าคนคุยแม่หมอว่าไม่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้แม่หมอมองว่า หนึ่ง คนรักของคุณจะไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจคุณ สอง ในช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมนะคะ มีอะไรแอบแฝงอยู่ในจิตใจไหม ไปแอบไปแอบชอบใครบางคนไหม หรือว่ามีจิตปฏิพัทธ์ใครบางคนไหมในตอนนี้ทำให้คุณสับสนในหัวใจมากในช่วงนี้นะคะ ก็ระวังใจตัวเองนะ คนลัคนากุมในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตัวเราเองนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ มีอาจจะมีคนมาสนใจตัวคุณเยอะนะคะ และแล้วก็ถ้าช่วงนี้คุณไปจีบหรือว่าไปพูดคุยอะไรกับใครในช่วงนี้ มีโอกาสที่คุณจะเรียกว่าเขามาชอบคุณจีบติดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อย่าบริหารเสน่ห์มากเกินไปนะ อาจจะไม่ดีนะคะ ถ้าไพ่แบบนี้นะคะ ระวังจะเกิดเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งขึ้นมาได้นะคะ แม่หมอบอกแล้วว่าอย่าให้มีเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งเกิดขึ้นจะไม่ดีนะสำหรับคนลัคนากุมเนาะ นะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือเรื่องของการเดินทางอ่ะ เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ มันมีไพ่ของการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ช่วงนี้อาจจะต้องตื้อมากหน่อยนะคะ จะต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหาด้วยนะคะสำหรับคนลัคนากุมนะคะ ในส่วนของคนที่อยากจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะมีโอกาสได้ไปไหม ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางเท่าไหร่อ่ะสำหรับคนลัคนากุม ถ้าเดินทางก็เป็นเดินทางชั่วคราวอะค่ะ นะคะ แต่ว่าโอกาสมันก็มีนะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่มีโอกาสมีโอกาสค่ะ เดี๋ยวสักพักแม่หมอว่าคุณอาจจะได้ข่าวดีก็ได้ในเร็วๆนี้ ถ้าใครที่มีเรื่องของการเดินเรื่องไปทำงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องคนคนที่ทำราชการลงเล่นการเมืองดีไหมล่ะนะคะ จริงๆพื้นดวงคนลัคนากุมก็เล่นการเมืองได้นะคะเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์เป็นภพปัตตนิของคุณนะคะ ก็ไฟเขียวเดือนนี้ค่ะ อยากลงเล่นการเมือง อยากรับราชการไฟเขียวได้เลยนะคะ พฤหัสทับลักษณ์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนเป็นเกษตรในภพกระดุมพระของคุณนะคะ โชคลาภก็จะโดดเด่นมากขึ้นนะคะ การลงเล่นการเมืองก็ถือว่าโอเคอะค่ะ ใช้ได้อยู่ในในปีนี้นะสำหรับคนลัคนากุมข้าราชการคนที่ลงเล่นการเมืองได้ค่ะสำหรับสำหรับปีนี้ค่ะ คนลัคนากุมนะคะ ส่วนไฮไลท์ของเดือนนี้จะอยู่ที่ดาวราหู ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะย้ายราศีจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษนะคะ เป็นภพสหัชชะของคุณนะคะ ในช่วงหลัง สามสิบ มีนาคมเนี่ยนะคะ คุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้น คุณจะเข้าสู่สังคมมากขึ้นนะ คนลัคนากุมนะคะ ตัวเองเข้าไปสู่สังคม แล้วตัวเองก็เป็นเทวีโชคด้วยเห็นไหม ตัวเองนี่แหละจะเป็นคนที่ทำให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหา เห็นไหมคะ หรือว่าตัวคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่าจะมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นนะ สำหรับคนลัคนากุมนะคะ ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งของคนลัคนากุมนะคะ เนี่ย ดาวราหู ดาวประจำตัวอยู่ภพที่สาม ดาวพฤหัสอยู่ภพที่สองนะคะ ดาวเสาร์อยู่วินาศค่ะ เข้าบ้านตัวเองนะคะ แม่หมอมองว่าปีนี้คนลัคนากุมก็ดีค่ะ ดีมากด้วยโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภเงินทองในปีหน้าเนี่ย หลังดาวพฤหัสย้ายเนี่ย โชคลาภเงินทองเนี่ยจะอู้ฟู่มากเลยนะคะ แต่ว่าจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับในแต่ละราศีนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเกิดมานั้นก็จะมีดาวตั้งรับที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าใครที่พื้นดวงดีอยู่แล้ว เรื่องของการเงินก็จะเรียกว่ามั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ ในปีหกห้าเนี่ยนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ไม่มีอะไรสำหรับคนลัคนากุมนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งนั่นเลยค่ะ คือไม่ต้องไปทะเลาะกับใคร ถึงแม้ว่าเขาจะชวนทะเลาะก็ไม่ต้องทะเลาะ ถึงเราจะชนะในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกัน เราไปดีเบตกับใครถึงเราจะชนะมันก็ไม่ได้เกิดผลดีกับตัวเราอะค่ะ นะคะสำหรับคนลัคนากุมทำตัวให้ดูเป็นคนแบบว่า smart smart ดูดีแล้วกันนะคะ ถ้าเราลงไปทะเลาะขัดแย้งกับใคร มันจะเหมือนไปเสียภาพพจน์ซะมากกว่านะคะ ในเดือนในเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะสถานการณ์แล้วไปได้เรื่อยๆค่ะ ในเดือนนี้ตัวคุณนั่นแหละโดดเด่นที่สุดในเดือนนี้สำหรับคนลัคนากุมนะคะ แต่ให้ระวังนิดนึง เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจญาตินะคะ แล้วก็อย่าไว้ใจตัวเองนะคะ นำเงินไปลงทุนจนหมดตัวนี่ก็ไม่โอเคนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนคุณแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็สถานการณ์การบ้านการเมืองโรคระบาดมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องของสงครามมาอีกแล้วข้าวยากหมากแพงนะคะ ต้องดูแลในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ หรือว่าถ้าในอนาคตเนี่ยแม่หมอมองว่าเรื่องของการเงินของคุณไม่ค่อยจะปลอดภัยอะ่ะ คือมันอาจจะมีแหละ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ค่อยจะเซฟเท่าไหร่ ดังนั้นก็ดูแลเรื่องของการเงินดีๆนะในอนาคตสำหรับคนลัคนากุมภ์นะคะ ก็จะประมาณนี้ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยทั้งปวงค่ะ สวัสดีค่ะ